สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้ก็มีสินค้าใหม่ ที่เป็นโชคหลังอีกค่ายหนึ่งที่มาส่งนะครับ ก็จะเป็นค่าย OKD นะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง OKD นะครับ อันนี้จะทำมาตรงรุ่นของ Forza สามร้อย กับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีสีสีแดงน้ำเงินทองแล้วก็ม่วง นะครับ แต่นี่ม่วงเขายังไม่มาส่ง นะครับ ก็ผมก็ทำรีวิวสั้นๆให้ดูครับตัว โชคตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ ที่มีการปรับปรุงไปแล้วที่ผมลงกระทู้ไปแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การปรับค่าเซตระบบวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ Material ใช้ น้ำมันที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ก็ ทำให้เกรดสูงขึ้นนะครับ เกรดสูงขึ้น อันนี้ก็ เป็นกระบอก กระบอก anodize นะครับ anodize แต่นี้จะยิงทรายทุกสีนะครับ ยิงทรายทุกสีแล้วก็เลเซอร์คำว่า OKD ไว้ นะครับไอ้ส่วนถ้วยพวกนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม เอ่อหกศูนย์หกสาม ที หก นะครับ ก็ anodize ผ่าน ยู วี มานะครับ ก็ป้องกันการซีดจางนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม สี อันนี้ตรงรุ่น Forza สามห้าศูนย์ สามร้อย นะครับ ความยาวก็จะอยู่ สี่ร้อยสามสิบ มิลนะครับ ก็มีสี่สีนะครับ แต่วันนี้มีมา สาม สี ก็ให้ดู สาม สีก่อน อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็ สีน้ำเงิน อันนี้สวยครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆก่อนว่ามันจะยิงทรายไง มันจะวิ้งวิ้งหน่อยนะครับ อันนี้สีทองครับ เนื้อยิงทรายนะครับ ก็เอากระบอกยิงทราย อันนี้ยิงทรายข้อดี ข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีครับ ข้อดีก็คือมันจะซีดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัว anodize ตัวสีมันจะเข้าไปเกาะกับตัวอลูมิเนียม ตามร่องๆเยอะนะครับ ข้อเสียก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน บางคนก็ชอบเรียบๆ บางคนก็ชอบยิงทรายนะครับ ก็อันนี้ จะมีฟังก์ชัน สอง อย่างนะครับ ก็มีปรับ preload แล้วก็ปรับ rebound rebound อยู่ที่ ยี่สิบแปด ระดับนะครับ ยี่สิบแปด กิกใช้งานได้จริงนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาทาง KD Project Racing ได้เลยครับ ราคาอยู่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้ผ่านบัตรวีซ่าการ์ดธนาคารไทยพาณิชย์กรุงศรีกรุงเทพแล้วก็กสิกรนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก OKD ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผม test แล้วก็งานผ่านครับ นุ่มนวลดีใช้ได้นะครับ อันนี้คือตัวล่าสุด นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ